ดี๋ยวมาข้างหน้าได้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยลูกพอแล้วลูกตรงนี้พอแล้วตรงจุดมาพอแล้วนะคะ
เอาตรงนี้เลย
อ่ะพี่โกย่าให้น้องจับซองคำถามลูก
จัดไปค่ะ
และส่งมาให้พี่กิตตี้นะคะ ด้านนี้นะฮะอ่ะมา
ได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ
จอมขวัญทดสอบไมค์หน่อยลูก สวัสดีค่ะพูดแค่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ไมค์ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
และคำถามของจอมขวัญมีอยู่ว่า ถ้าหนูโตขึ้น หนูอยากเป็นอะไร เพราะอะไร อีกหนึ่งครั้งนะลูกนะ ถ้าจอมขวัญโตขึ้น หนูอยากเป็นอะไร เพราะอะไรครับ
ถ้าหนูโตขึ้น หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ฝึกการคิดค้น วิเคราะห์แยกแยะ และได้ทำเทคโนโลยีใหม่ๆ และหนูคิดว่านักวิทยาศาสตร์ได้ช่วยเหลือสังคมโลกและทุกคน และในอนาคตทุกคนจะได้เห็นนางงามที่ชื่อน้องจอมขวัญไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
โอ้
When all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me, give me one moment in time when I'm wrestling with destiny, then in that one moment of time. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับจอมกับของจอมขวัญพันทองอุไรจราคุณครับจอมขวัญกลับที่ได้เลยลูก
โหขอเสียงตบมือให้น้องจอมขวัญหน่อยนะคะ โหเรียกได้ว่าเตรียมตัวมาดีมากๆเลยนะคะคนแรก
นะฮะ น่าจะทดลองการของพี่กิตตี้เป็นอันดับแรกเลยนะคุณแม่ เอาละครับต่อด้วย JM